ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับวันนี้ก็มาต่อกันที่สูตรเด่นนะครับสิบหน่วยบนนะครับผม สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับก็หลุดนะครับทั้งสองสูตรเลยนะครับผม นะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ มาต่อกันอีกหนึ่งงวดนะครับผมนะครับแล้วก็ผมก็จะลงสูตรใหม่ให้ด้วยนะครับสำหรับสิบหน่วยบนนะครับผมนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูสูตรนะครับผมนะครับคำเตือนนะครับ สูตรหวยใช้เป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมสูตรหวยเป็นการคำนวณตามสถิติเลขที่เคยออกนะครับ นั้นเราก็ไปดูสูตรกันเลยนะครับผม สำหรับงวด ประจำวันที่สิบหกพฤศจิกาเออ โทษนะครับ สำหรับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาพฤศจิกายนนะครับผมนะครับ นี่นะครับสูตรสิบหน่วยบนสำหรับสูตรแรกนะครับของงวดที่ผ่านมาคือสิบหกตุลานะครับผมเลขที่ออกก็คือศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ ศูนย์ห้าหนึ่ง ผิดนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับผมสูตรแรกนี่ผิดนะครับ หลุดนะครับผม นะครับ ก็ตามต่อนะครับตามดูต่ออีกสักงวดนะครับผม ครับ สำหรับสูตรนี้นะครับเราใช้หลักสิบบนนะครับหลักสิบบนของงวดที่ผ่านมาก็คือห้านะครับ ห้า บวกด้วยหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบนก็คือหนึ่งนะครับผมหนึ่ง แล้วก็บวกด้วยหลักสิบครั้งที่หนึ่งนะครับหลักสิบครั้งที่หนึ่งของงวดที่ผ่านมาก็คือแปดนะครับแปด นะครับ แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่สี่นะครับหลักร้อยครั้งที่สี่ของงวดที่ผ่านมาก็คือศูนย์นะครับศูนย์ ห้าบวกหนึ่งได้หกนะครับผมนะครับ เอาหกบวกแปดได้สิบสี่นะครับสิบสี่เอาสี่บวกศูนย์นะครับก็คือได้สี่นะครับ สำหรับ เลขคงที่ของสูตรนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็คือ ศูนย์หกเก้านะครับ สี่ บวกศูนย์ได้สี่นะครับ สี่บวกหกได้สิบนะครับศูนย์นะครับ สี่บวกเก้าได้สิบสามนะครับเอาสามนะครับ สำหรับสูตรแรกนะครับสูตรแรกเราจะได้เด่นสิบหน่วยบนนะครับก็จะเป็น สี่ศูนย์สามนะครับผมสำหรับสูตรนี้เราก็มารอดูผลออกกันนะครับผมนะครับ เราไปสูตรที่สองกันต่อเลยนะครับผม สูตรที่สองของงวดที่ผ่านมานะครับก็หลุดนะครับผม สำหรับสูตรนี้นะครับ มันออกอ่าศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ นะครับมันออกห้าหนึ่งนะครับข้างบนนะครับ ผิดนะครับ ผิดนะครับสำหรับสูตรนี้ตั้งแต่ใช้มานะครับผิดงวดนี้งวดที่สองนะครับผมงวดที่สองถ้างวดหน้าผิดอีกก็สูตรนี้ทิ้งนะครับผมทิ้งนะครับ ครับสำหรับสูตรนี้นะครับสูตรที่ใช้นะครับจะใช้หลักร้อยนะครับหลักร้อยหลักร้อยก็คือศูนย์นะครับ บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่หนึ่งหลักร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือหนึ่งนะครับผม บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของงวดที่ผ่านมาก็คือเก้านะครับ แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่สี่นะครับหลักร้อยครั้งที่สี่ของงวดที่ผ่านมาก็คือศูนย์นะครับศูนย์ ครับ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะครับเอาหนึ่งบวกเก้าได้สิบนะครับศูนย์เอาศูนย์นะครับศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ครับ สำหรับสูตรนี้นะครับเลขคงที่ก็จะเป็นอ่าศูนย์หนึ่ง สี่นะครับศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะครับศูนย์บวกสี่ได้สี่นะครับ สูตรที่สองนะครับเราก็จะได้เลขเด่นนะครับก็คือ ศูนย์หนึ่ง สี่นะครับศูนย์หนึ่งสี่นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ถ้าสูตรนี้ถ้าเดินดีนะครับเดินดีทั้งถ้ายังเดินดีนะครับผมถ้ายังเดินนะครับ ก็ ลองจับก็ไว้ก่อนนะครับจับมาดูกันนะครับสำหรับสองสูตรนี้นะครับผมนะครับสูตรเด่นสิบหน่วยบนนะครับเลขที่ชนก็จะมี สี่ ศูนย์นะครับสี่กับศูนย์นะครับไม่ชนก็คือหนึ่ง สามนะครับ เลขจับคู่ก็คือหนึ่ง สามนะครับถ้าศูนย์ สี่ไม่มาแล้วก็เอาตัวเดียวเลยครับคือหนึ่ง สามนะครับสำหรับชุดจับเด่นนะครับผมนะครับ นั่นก็ไปดูผลสูตรใหม่นะครับที่ผมจะลงนะครับ นะครับ เผื่อมีสูตรไหนหลุดนะครับนี่คือสูตรใหม่นะครับผมนะครับ สูตรนี้เดินประมาณยี่สิบ ยี่สิบงวดนะครับประมาณยี่สิบงวดนะครับ ผมเอามาทำลงแค่ ตามงวดพอนะครับผมนะครับ ไม่ต้องย้อนเยอะนะครับ ถ้าท่านไหนที่จะเอาไปทำย้อนดูก็เอาสูตรไปนะครับผมสูตรนะครับผม สูตรนี้เราใช้หน่วยบนนะครับหน่วยบนนะครับ หน่วยบนนะครับของงวดวันที่สิบหกตุลาก็คือสามนะครับสาม สามบวกด้วย หลักสิบล่างนะครับหลักสิบล่างก็คือห้านะครับห้า แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่หนึ่งหลักร้อยครั้งที่หนึ่งของงวดสิบหกตุลาก็คือเจ็ดนะครับร้อยครั้งที่หนึ่ง แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเจ็ดนะครับเจ็ด นะครับ ห้าบวกสามได้แปดนะครับเอาแปดบวกเจ็ดได้สิบห้านะครับ เอาห้าบวกเจ็ดนะครับได้สิบสองนะครับสองนะครับ นะครับดึงสองลงมานะครับบวกกับเลขคงที่ของสูตรนี้นะครับก็คือหนึ่ง ห้าเก้านะครับหนึ่งห้าเก้านะครับเลขคงที่นะครับ สองบวกหนึ่งได้สามนะครับ สองบวกห้า สองบวกห้าได้เจ็ดนะครับ สองบวกเก้าได้สิบเอ็ดนะครับคือหนึ่งนะครับ งวดสิบหกตุลานะครับเลขที่ออกก็คืออ่าศูนย์ห้าหนึ่งนะครับผมศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ ศูนย์ห้าหนึ่ง ก็เข้าหนึ่งนะครับหนึ่ง จากหน่วยนะครับ อันแรกเข้าหลักสิบนะครับผม นะครับ นั้นเรามาดูของงวดประจำวันที่เอ่อหนึ่งพฤศจิกากันนะครับผมนะครับว่ามันจะได้เลขอะไรนะครับ นะครับสูตรนะครับสูตรก็เราใช้ดักหน่วยบนนะครับก็คือหนึ่งนะครับหนึ่ง บวกด้วยหลักสิบล่างก็คือสามนะครับ แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือหนึ่งนะครับร้อยครั้งที่หนึ่ง แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเก้านะครับเก้า ครับ หนึ่งบวกสามได้สี่นะครับเอาสี่บวกหนึ่งได้ห้านะครับเอาห้าบวกเก้านะครับ ได้สิบสี่นะครับเอาสี่ ครับ หนึ่งสี่ลงมาบวกกับเลขคงที่นะครับของสูตรนี้ก็คือหนึ่งห้าเก้านะครับ มันจะเป็นเลขคู่คี่นะครับผม นะครับ สี่ สี่บวกหนึ่งนะครับได้ สี่บวกหนึ่งได้ห้านะครับ สี่บวกห้าได้เก้านะครับ สี่บวกเก้าได้สิบสามนะครับสี่บวกเก้าได้สิบสามนะครับสำหรับสูตรนี้สูตรเด่นนะครับผมเราก็จะได้ เลขเด่นก็คือ ห้า เก้าสามนะครับห้าเก้าสามสำหรับสูตร สิบหน่วยสูตรนี้ก็ คือ ทำมาพร้อมกันสำหรับสูตรเก่าที่ผมลงไปให้นะครับผมทำมาพร้อมกันนะครับแต่ยังเดินดีนะครับผมสำหรับสูตรนี้นะเราก็มารอดูผลกันนะครับสำหรับสูตรนี้ว่าจะเดินดีหรือ เดินต่อหรือไม่นะครับผมนะครับ ครับสำหรับท่านใดนะครับผมที่เข้ามาดูแล้วนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องนะครับผมนะครับ สำหรับสูตรเด่นบนสามสูตรนี้ครับสูตรแรกที่ผมให้ก็คือให้เด่นก็คือศูนย์สี่นะครับศูนย์สี่นะครับ ให้ศูนย์สี่นะครับสูตรเด่นนะครับ แล้วคืนนี้ครับชนศูนย์สี่นะครับ ครับแล้วก็มาดูสูตรใหม่สูตรนี้กันนะครับ ห้าเก้าสาม ถ้าลองจับเล่นๆจับคร่าวๆนะครับเอาเด่นศูนย์สี่มาจับห้าเก้าสามนะครับเราก็จะได้ เอ่อห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับเก้าศูนย์ศูนย์เก้า สามศูนย์ศูนย์สามนะครับ สี่ห้าห้าสี่นะครับแล้วก็ สี่เก เก้า เก้า สี่ สี่ สาม สาม สี่นะครับเราจะได้เด่นเป็นคู่นะครับประมาณทั้งหมดเอ่อ หกคู่นะครับผมนะครับ เดี๋ยวสำหรับสูตร นี้นะครับผมจะไปสรุปอีกทีนึงนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยววันเสาร์ผมจะมาสรุปให้นะครับสำหรับท่านใดที่ตามสรุปอยู่นะครับผมนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับขอบคุณครับ